นี่ค่ะตัวเมืองปากเซนะคะ อ่ายังไม่ถึงตัวเมืองเท่าไหร่แต่ว่านี่อ่าประมาณสี่กิโลค่ะ กำลังจะไปตลาดดาวเรืองไปซื้อของค่ะ นี่ของกันสั่นด้วยโทรศัพท์ บ้านเมืองถนนหนทาง นี่คือร้านขายรถยนต์เออรถยนต์วะนี่รถใหญ่นี่ รถยนต์ค่ะ อ่านิสสันค่ะ แค่ บ้านเมืองเมืองปากเซนะคะก้าวเข้าสู่ตัวเมืองปากเซแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากเมืองปากเซมาเป็นนครปากเซแล้วค่ะ อ่าร้านอาหารตามสั่งค่ะ นี่เขียน ปั๊มน้ำมัน
กูว่า
ร้านน้ำมันเยอะ
ถ้ามึงไปอัตตปือไทยกูสิขอเบิ่งได้
โรงแรมค่ะโรงแรมยังสร้างไม่เสร็จค่ะโรงแรมสีส้มๆนะเป็นโรงแรมอ่า โรงแรมซำเหนือค่ะเป็นคนไทยเหนือเขามาสร้างค่ะ ราคาก็ถูกนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ถูกโรงแรมนี้ถูกค่ะ
นี่เบิ่งไป
โรงแรมซำเหนือนะคะ ยังติดไฟแดง เมืองปากเซก็เป็นเมือง ใหญ่อยู่นะคะแต่ก็ไม่เท่ากับ นครหลวงเวียงจันทน์นะคะก็เป็นเมืองเล็กๆค่ะ กำลังจะไปตลาดดาวเรืองไปซื้อของค่ะ เพราะพรุ่งนี้ก็เป็นดองแล้วค่ะ ก็มีงานพรุ่งนี้ก็ทำงานแต่งนะคะ โอ้รถใหญ่รถไทยค่ะรถขนสินค้ารถพ่วง มาส่งเครื่อง นี่คือ ตัวเมืองแล้ว ค้าขายตาม ติดหมดเลยค่ะ นี่คือร้านขายโทรศัพท์ค่ะเป็นศูนย์ไทยค่ะเอสไว้ค่ะดิงก็นี่คือศูนย์ซัมซุงค่ะ ดิงก็ซื้อโทรศัพท์อ่าของดิงก็อยู่ที่เอสไว้ค่ะเป็นศูนย์ไทย ร้านขายเครื่องก่อสร้างค่ะ นี่คือโรงเรียนหนิงเองค่ะ เป็นโรงเรียนมปลายปากเซค่ะ นี่โรงเรียนของหนิงค่ะ โรงเรียนดิ้งนี่เป็นคือโรงเรียน ใหญ่มากค่ะ เป็นโรงเรียนใหญ่ที่สุดในเมืองปากเซค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นี่คือศูนย์การค้าค่ะ อ่า ศูนย์การค้านี่ค่ะ ศูนย์การค้า อ่า อีซังมาลืมเลย
ตังเจริญ
นี่คือศูนย์ค้าตังเจริญค่ะ ขายทุกสิ่งค่ะ เครื่องก่อสร้างอาหารแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ตังเจริญนะคะ นี่ค่ะ เข้าก้าวเข้าสู่หมู่บ้านดาวเรืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านดาวเรือง และ ข้างในบ้านนี่จะเป็นตลาดค่ะ อ้อมอ้อมนี้จะเป็นหมู่บ้านดาวเรืองค่ะ วงเวียนนะนะคะ นี่ค่ะ ตลาดดาวเรืองค่ะ
โอ้ยเขาจะเอาจะได้รถจักรกันเนาะ ขึ้นข้างข้างกลางหั่น
ใช่
นี่ข้างหลังคน ตำรวจยาวขึ้นแน่แบบนี้
นี่ค่ะ ตลาดดาวเรืองค่ะ รถสามล้อ รถตุ๊กตุ๊ก มีครบค่ะ ขอโทษนะคะ ดิ้งไม่มีกล้องค่ะ มันจะสั่นดิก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 นิดนึงนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ
Mama
นี่ค่ะ นี่โอ้ดอกดาวเรืองสวยจริงๆค่ะ ดอกดาวเรือง
งาน
จะใกล้อ่ากุดจีนแล้วนะคะ
จีน
เขาก็เลยขายค่ะ
นี่ที่สามคนนี้
นี่เป็นที่จอดรถของตลาดดาวเรือง นี่เป็นประตูโขงของตลาดดาวเรือง เขียนว่าตลาดตลาดใหม่ปากเซแขวงจำปาสัก แต่ไม่มีใครเรียกค่ะ เพราะว่าเจ้าของซื่อซื่ออ่าดาวเรืองเลยเรียกตลาดดาวเรืองค่ะ แต่ที่จริงแล้วเป็นตลาดใหม่ปากเซค่ะ แต่ส่วนมากคนจะเรียกตลาดดาวเรือง เพราะว่าเจ้าของเขาชื่อดาวเรืองค่ะ คุณดาวเรือง
แม่ดาวเรือง
โอเค
เป็นจะมาเป็นกู
ที่จอดรถ
อยู่ตู้
เยอะมากเลยค่ะ
จุงอะไรจะมาสร้างเขา
แน่นมากมากเลยค่ะ ส่วนมากก็เป็นสินค้าขายกระเป๋ากระเป๋าค่ะ ไกลร้านคำแต่ไม่มีคำซื้อ โอ้ตุ๊กตาน่ารักเลยค่ะ
ไม่มีเงินซื้อ
โอ้ยหาที่จอดรถยากมากเลยค่ะ ขายข้าว ข้าวหอมมะลิของประเทศไทยเขาก็เอามาขายค่ะ คือตอนนี้เราไป อ่า เราหาที่จอดรถก่อนค่ะ มันหายากมากเลยค่ะ ยังเราจะกลับมาที่เดิมอีกรอบสองค่ะ มันไม่มีที่จอดรถ หายากมากเลยค่ะ เหนื่อยเลยค่ะ วินหัวปวดหักเลยนะคะเนี่ยร้านขายผักค่ะ มีร้านขายผักนะคะ มี ผักชีลาว นี่เป็นผักชีลาว
เอาเขียนของภาษาส่งของขึ้นบ่ได้วีแขวนเนาะ
บวงค่ะ ขายผักนะคะ นี่ค่ะ
รู้ไหม
ไหม
อะไรนะมา
Ling แอบถ่ายค่ะ
น้ำในจะมันหย่อยบ่ได้บ่
เป็นอายๆค่ะ ยังไม่กล้าพักเท่าไหร่ นี่คือร้านนะคะ ร้าน
แท็กซี่เอาเหรอบ่
เป็นสินค้ามาจากประเทศไทยหมดเลยค่ะ
ที่แล้วก็ยังอีก
ค่ะ เป็นสินค้ามาจากประเทศไทยหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
จะเลือกให้
คือหมักแตงค่ะ
งามๆเอ้าอยู่อยู่ไสล่ะโกนพุ่น
แตงแตง หมักแตงตำค่ะ กล้วย กล้วยนี่หวีเท่าไหร่นี่
ฮะสามมีสิบดูเอาซอยแหน่
สามหวีสิบพัน
เออซอยแหน่ กล้วยทาเฮาดัง
นี่คือหมักบวบค่ะ
เอาย่อขึ้นลูกแม่ขอเลือกซอย
ไข่มดแดง
เออ
อ่า
ใส่บัวแรงขึ้นละหาสองอันแปดพันเก้าลูกบ่ได้ยากนะยากเท่านั้นหัน
ถุงละห้าพันค่ะ สองอันแปดพันก็ได้ค่ะ
เอาถือแล้วแม่สิเลือกให้เจ้าลูกมันจังอ่อน
นี่คือ มะเขือโอ้ยหมดแดง อุ้ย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 
เออเอาเว้นบ่ไตแม่อยู่
บอทำซื้อ <laughs> นี่คือมะเขือค่ะ
เออดีสามพันเก้าสิบบาท เห็ดยาก
นี่คือมะเขือนะคะ
หน่วยใหญ่บ่เออเอาหน่วยซ้ำนี่ลูกเพราะว่าเพชรยาก
เขือฝักยาวค่ะ
เอาเอาหน่วยซ้ำนี่
แห้ง ถ่ายในเรื่องเข้าหนึ่ง นี่คือปลาแห้งนะคะ แห้งสวยค่ะขายจังไหนนี่เอ่ย
อ๋อมัดแปดพันน่ะ
โอ้ เป็นมัดแปดพันค่ะปลาแปดพัน เขียด เขียดแห้งเออเขียดเป็นเป็นกบเขียด <laughs> ขอบใจเด้ออุ้ยแออัดมากเลยค่ะนี่ค่ะตลาดมากๆเลยค่ะเนี่ยโอ้ย เป็นวุ่นวุ่นไม่ไหว นี่ค่ะอย่างเงี้ย วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ
เออเอาเอา เท่าไรหอมเปรย์จะหัน มัดเรื่องหันบ่ เอาสองมัดกุด
ปีพักอันนี้จะเป็นงามนี่ งามแท้งามว่า
ขอบใจเฮ็ดหยังมื้อนี้มามาเบิดสามเบิดสี่
ดอก
ถั่วนี่เอาไปก่อนเนื้อไปไว้มันก่อนนะมันนะ
ขายผักค่ะ มะละกอมะละกอค่ะ นี่ถั่วงอก โลละห้าพัน หกพันแต่ต่อได้ห้าพันปีปีขายโลเท่าไหร่หันปีค่ะ ปีโลละสิบพัน อันมะขามมะขามงามเลย มะขามขายจากไหนคะ โอ้มะขามโลซาว
มักเกอร์ส้ม
หมากเอิร์ด
มักเออเออ
โอ้ยไม่ยังบ่ได้กิน ฮะ
ตัวนี้
ขายทิ้งค่ะ
ขิงมักขี้หูนะคะ เรียกว่าเค้ค่ะที่ลาวเรียกว่าเค้ค่ะแต่ที่ไทยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ของมีแห้งไงขายปลากระเตา เป็นร้านขายปลากระเตา นี่คือตลาดนะคะ
นี่มะนาวนะคะ เขือค่ะ
บอกเลยใครขอเถอะ
โอ้กูเจ็บปาก
ไปโทษมาถือสายมาอีกให้กู
นี่ที่ตลาดปากเซนะคะ
ไทยกู
ดูพักสิ
กูไทยกูนี่
เว้นดีเดียวว่ะ เออคุณมะเขือ พี่สาวเรียกบักเขือค่ะ จะทำกินลาบปลาค่ะ เพราะจริงบ้านมีงานอุ่นรอนะคะเมื่อแรงนี้ นะคะพี่สาวทั้งสองคนเลย ดูดีบักหน้าวเด็
ซื้อได้แหละย่อมมะเขือเอามะเขือไปบันเดียวกันเด้อ
เออ ว่าจริงไข่เดี๋ยวบ้าบ่
พระเจ้าค่ะ พระเจ้า เขาติ๊บก็มี
ผักสวยมากเลยสดๆใหม่ๆนะคะผักที่เรา โอ้ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคะ
ไอ้นะบ้องเงินแท้เนาะอะนะ
ผักค่ะ สดๆใหม่ๆนะคะปิดมาจากสวนใหม่ๆนะคะ ไม่ใช่ใส่ผลเพราะว่าธรรมชาติ
ก็สิบอกว่าให้เพิ่มเสียงนะจี้ก็สิบอก
กูเจ็บปากกู
เพิ่มเสียงหน่อยนะคะก็สิว่า
จะติดกิโลแล้วนะคะ
โลละเท่าไหร่
อยู่หาค่ะ
โลหาพัน
ดูหาผ้า
เอาสองโล
แล้วโลบอกสองโลค่ะ ยังไม่ถึงอ่ะ
ยังบ้านถึง
อากะโลไปใส่โล
ไม่รู้ไม่ได้ถามราคานะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ค่ะ อ่า น้ำตาลน้ำตาลก้อนค่ะ แล้วก็หนัง
เอาไปใบบอลเท่าซื้อทำอีท เอาผักแล้วนะคะไปไว้ที่
ประแดกเป็นว่าอะไรเบิร์ดหรอบ่ลูก
ที่ซื้อครั้งครั้งแรก จะไปไว้ที่เดียว เพราะว่าจะให้รถมารับรถสามล้อค่ะ
ตำสุกก็ต้มแล้วแหละ
กำลังจะไป ย่างไปเลยค่ะ พี่สาวหิวเสียงหนักมาก หนูไม่ได้หิ้วสอยนะคะ เพราะว่าเป็นมือกลอง
ไข่กบมันด้วยกูไข่กบมันด้วยกู
อันนี้ปลา นี่กบค่ะ ผลไม้ค่ะ ค่ะผักหอยสดๆเลยนะคะ ปลาบักเขียวมะนาว เอาซื้อนี่ หอยค่ะหอยเชอรี่ค่ะ ยิ้มหัวออกแล้ว
นี่คือผักบัวเจียวเทียมเจียวนะคะ อ่าถุงละเท่าไหร่นี่ โลเท่าไหร่นี่ โลละห้าสิบ โลละห้าสิบ
มันอยู่อยู่สองร้อยบาทค่ะ
เอ่ออยู่อยู่สองประมาณสองร้อยบาท ไทยปูไทยปลา
ปลากระเป๋าค่ะ หัวตะไคร้ กาดดองค่ะ
ผักกาดดอง เป็นอ่าเราจะทำแกงหน่อไม้ เขาทำสำเร็จรูปแล้วมีหมดแล้วค่ะ
ถุงละห้าพันนะคะ
ถุงละห้าพันกีบค่ะ ประมาณสิบห้าบาท สิบห้าบาทค่ะ
ก็ได้หัน
ทำสำเร็จรูปหมดเลยค่ะ มีแต่เมื่อแกงอย่างเดียวเลยค่ะ
นี่ ผักยานาง นะคะ
โลละสาม เออโลเท่าไหร่
โลเท่าไหร่นี่เอ่ยมี โลหนึ่งสิบสองพันค่ะ
ถืออยู่อ่า
เติมให้แน่
ประมาณสี่สิบบาท
อันนี้ผักบัวนะคะ สวยมากเลย นี่มะนาว
ถ้าเราจะเอาเลือกมะนาวนะคะ
จะลวก
เราจะเอาที่มันบีบ บีบได้รู้สึกว่ามันมีน้ำเยอะค่ะ ลูกมะนาวมีน้องแมวด้วยค่ะ
โทรศัพท์
มีลูกมันด้วย อู้ น่าสงสารจัง ไม่มีใครเอามาเลี้ยง เขาเอามันมาปล่อยค่ะ มีลูกด้วยเนี่ย มีลูกกี่ตัว สอง สี่ มีทั้งพ่อ มีทั้งแม่ อู้ น่าสงสารจังเลย มีห้าตัว มีลูกด้วยกันห้าตัว อืม น่าสงสาร คือเขาเอามันมาปล่อยอยู่ที่นี่ค่ะ ไม่ใช่มาบะ ไม่ใช่มา มา มาบางขายนะคะ คือเขาเอามันมาปล่อย เอามันมาโปรดค่ะ น่าสงสารจังเลย มีทั้งพ่อทั้งแม่ อืม อืม น่าสงสาร มีพ่อมีแม่มันเลย บ้านหญิงมีหมาเยอะเอาเลี้ยงไม่ได้ค่ะ มีหมาเยอะ เอามันไปเลี้ยงไม่ได้ค่ะ น่าสงสารจังเลย ค่ะ ขนมครก ถือว่าเดินมาเหนื่อยมากค่ะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ กล่องละห้าพันค่ะ มีห้าชิ้น นี่คือขนมโค้กค่ะ กล่องละห้าพันค่ะ คือเดินมาหิวข้าวมากค่ะ คือไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยค่ะ น้องกูดกินให้ดูหน่อยน้องกูด ยืนกินแบบเป็นกันเองเลยค่ะ ยืนกินแบบสบายมาก น้องกูดมาซื้ออะไรน้องกูด
ซื้อวาย
มาซื้อไวน์ค่ะ งานโด นี่เป็นห้างของคนจีนนะคะ เป็นห้างของคนจีนมาขาย
น้ำตาล
แต่ทุกอย่างเป็นสินค้าของคนไทยทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสินค้าของไทยเลยนะคะ นี่ แป้งข้าวโพด ผงทำหมูแดง เป็นกะทิซาวเกาะ เป็นนี่เป็นห้างของคนจีนนะคะ เป็นของคนจีน มีทั้งอุปโภคเป็นของคนจีนและคนไทยค่ะ และของประเทศลาวค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ เรามาแวะซื้อ อ่า ผ้า ผ้าเช็ดเท้าแล้วก็ เอ่อ แล้วก็ไวน์ค่ะ เพื่อหยินให้ เพื่อจะต้อนรับแขกในวันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะพรุ่งนี้เป็นงานแต่งของน้องกูดแล้วค่ะ เป็นมาม่า ทุกอย่างเป็นของใช้ของคนไทยแบบเยอะเลยค่ะ มีเกือบหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่เป็นโซนของคนจีนค่ะ แต่นี่เป็นหมี่มาม่าค่ะ เป็นมาของทั้ง เป็นของจีนไทยค่ะ นะคะ เป็นไข่นกกระทาดองค่ะ เป็นของคนจีนเขาค่ะ หลายอย่างนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจดิ้ง <laughs> ให้เป็นกำลังใจ Ling ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังและรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ